โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย V Skin Care Expert Protection Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ยาฟลอรา มีจำหน่ายร้านขายยาทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ้โห นี่ มาเปิดตัวอย่างนี้เลยนะฮะ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ถือว่าเป็นจังหวัดที่รวมหลากหลายวัฒนธรรมไว้นะฮะ ทั้งจีนไทย ลาวแล้วก็มอญด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันเลยนะฮะ เราก็เลยได้เห็นการแสดงออกทางเชื้อชาตินะครับ ผ่านสถานที่นะฮะ อย่างเช่นที่นี่เลยครับ วัดทรงธรรมวรวิหารนะครับ เป็นวัดที่อายุเก่าแก่นะฮะ กว่า สองร้อย ปีแล้ว เมื่อกี้ได้ข้อมูลมานะครับ ว่าอายุเนี่ย สองร้อยหก ปีแล้วนะครับ อยู่คู่กับวิถีชีวิตของชาวบ้านมาเนิ่นนานเลยครับ
วัดทรงธรรมวรวิหาร วัดเก่าแก่ในพุทธศาสนารามัญนิกาย สร้างขึ้นพร้อมกับเมืองนครเขื่อนขัน ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองครับ เนื่องจากสร้างตามสถาปัตยกรรมมอญ มีพระรามันเจดีย์สามชั้นองค์ใหญ่ ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ ไว้โดยรอบ ส่วนพระอุโบสถ สร้างตามแบบก่ออิฐถือปูนด้านในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย สมัยสุโขทัย ในกรอบไม้ แกะสลักศิลปะมอญ ทั่วพระอุโบสถตกแต่งภาพจิตรกรรมพุทธประวัติ และพระเวสสันดรชาดกบนผนัง นับเป็นแหล่งรวมศิลปะมอญชั้นสูงที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ และงดงามอย่างหาดูได้ยากแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยล่ะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพระประหลัดวรวุฒินะครับนมัสการครับหลวงพี่
เจริญพร
อ่าเดี๋ยวฝากเดี๋ยวถามหลวงพี่นิดนึงครับว่าประวัติความเป็นมาของวัดทรงธรรมวรวิหารเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็วัดทรงธรรมวรวิหารเนี่ยคือถูกสร้างขึ้นพร้อมกับเมืองนครเขื่อนขันธ์สร้างขึ้นในรัชกาลที่สอง แล้วก็วัดทรงธรรมวรวิหารเนี่ยในอดีตด้วยเอ่อเมืองนครเขื่อนขันธ์เนี่ยเป็นถิ่นของชาวรามันที่หนีสงคราม มาอาศัยประเทศไทยเนาะในพึ่ง
ครับ
พระบรมที่สมภารในแถบเนี้ยพระประแดงเนี่ยตั้งแต่อดีตมาเนี่ย ก็จะมี ชาวมอญ
ชาวมอญ
ใช่ ก็ในปัจจุบันก็จะเป็นชาวไทยเชื้อสายมอญแต่ว่าก็ไม่ได้ มีจำนวนที่ เยอะสักเท่าไหร่วัดทรงธรรมนี่ก็เป็นนิกาย รามันนิกายเดิม
เป็นพุทธนิกายรามันเหรอครับ
เอ่อเป็นเป็นก็คือศาสนาพุทธเนี่ยโยมแต่ว่าเป็นรามันนิกายเพราะว่าตั้งแต่อดีตมาเนี่ยทางพระภิกษุที่เป็นอดีตท่านเจ้าวาดเนาะ
อืม
ก็เป็นเป็นเชื้อสายรามันทั้งนั้น
อ๋อครับอย่างนี้มันจะส่งผลอะไรกับอ่าสถาปัตยกรรมภายในวัดไหมครับ
ก็จะมีการประปนของวัฒนธรรมซึ่งเป็นวัฒนธรรมรามันด้วยถ้าวัดทรงธรรมเนี่ย ก็จะมีเสาหงส์เสาหงส์ที่จะอยู่ทางด้านประตู ทางด้านบ้านแซ่
สีแดงใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะเรียกว่าเสาหงส์ธงตะขาบถ้าอย่างโยมไปตามสถานที่ต่างๆแล้วภายในวัดมีเสาหงส์ธงตะขาบนั่น
เสา อ๋อ
หมายถึงว่าวัดนั้น เป็นวัดของคนมอญเป็นวัดของชาวรามัญ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวให้หลวงพี่แนะนำว่าควรจะไปไหว้ที่จุดไหนบ้าง
ก็ถ้า
ครับในวัด
ตอนนี้เราอยู่ใน พระอุโบสถก็ด้านหลัง ของอาตมาก็เป็นพระประธานพระประธานปางมารวิชัยปางนั่งขัดสมาธิราบเนาะแล้วก็เป็นศิลปะสมัยสุโขทัยนอกเหนือจากพระอุโบสถก็จะมีพระวิหารก็จะอยู่ทางด้าน ออกไปทางด้านหน้าพระอุโบสถ
ตรงข้ามนี้เนาะ
ก็ด้านด้านในก็จะเป็นพระพุทธรูปเป็นไม้พระประธานในพระวิหารก็จะเป็นปางประธานอภัยแล้วก็จะมีรอยพระพุทธบาทแต่ว่า เนื่องด้วย ด้านในเนี่ยมีมีปลวกขึ้นตอนนี้เราก็มีการเตรียมเพื่อรอบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่แต่ว่าก็สามารถเข้าไปชมได้
อ๋อปิดอยู่ใช่ไหม พอเข้าไปได้หลวงพี่ครับเห็นเจดีย์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยด้านหน้ามีธงลายตะขาบ แขวนอยู่ด้วยอันนี้เกี่ยวอะไรกับทางมอญหรือเปล่าครับ
เอ่อเป็นเจดีย์เนี่ยเป็นเจดีย์เรียกว่าพระมหา รามันเจดีย์เป็นเจดีย์ที่มี ลักษณะ มีศิลปะเป็นแบบรามัน ใช่ถ้าเราถ้าเกิด ใครที่เคยไปทางกาญจนบุรี ทางด่านเจดีย์สามองค์อะไรอย่างเงี้ยลักษณะศิลปะก็จะคล้ายๆของเราก็คือจะคล้ายๆกันเพราะว่าเป็นศิลปะของทางทางคนมอญ
อืม โอเคขอบคุณหลวงพี่มากครับเดี๋ยวขออนุญาตกราบลาแล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระไปเดินทั่ววัดหน่อยนะฮะผม
เจริญพรยินดี
ครับ
เจริญพร
ภายในวัดประกอบไปด้วยพระเจดีย์มอญสององค์ คือ พระเจดีย์มอญองค์เล็ก เป็นพระเจดีย์หมู่ศิลปะแบบมอญกล่าวคือ มีเจดีย์องค์ใหญ่เป็นประธานตั้งอยู่ตรงกลาง และมีเจดีย์บริวารตั้งอยู่รายล้อมสี่ทิศจำนวนสี่องค์ สร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยเริ่มแรกที่มอญเข้ามาตั้งรกรากอยู่ในเมืองพระประแดง พระเจดีย์มอญองค์ใหญ่ตั้งอยู่ข้างพระวิหาร เป็นศิลปะแบบมอญเช่นเดียวกัน แต่มีลักษณะเป็นเจดีย์มอญประยุกต์ทรงเครื่อง องค์เจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมสีขาวทั้งองค์ ทุกองค์ตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้น ลงรักปิดทอง ได้แก่ ลายเฟื่องอุบะ พวงมาลัย เครือเถา และบัวคว่ำบัวหงาย เหนือปลีย่อประดับด้วยฉัตรเจ็ดชั้น นักประวัติศาสตร์หลายท่าน ยกให้พระเจดีย์มอญองค์ใหญ่ของวัดทรงธรรมวรวิหารแห่งนี้ มีความงดงามเหนือพระเจดีย์ทุกองค์ในจังหวัดสมุทรปราการครับ
อันนี้คือวิหารของวัดนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ปิด รอบูรณะอยู่นะครับ เพราะว่า หลังจากที่มันมีสถานการณ์โควิดนะทางวัดก็ไม่ได้จัดเทศกาลประจำปีก็กลายเป็นว่าวิหารเนี่ยไม่ได้เปิดไปสองปีกว่าเลยนะครับ ซึ่งพอเปิดเข้ามาอีกทีนึงเมื่อกี้หลวงพี่เล่าว่าเปิดเข้ามาปุ๊บโต๊ะไม้อะไรที่อยู่ตรงพื้นเนี่ยโดนปลวกกินหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะสภาพตอนนี้ก็เลยเป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบว่ารอบูรณะอยู่ครับ คาเฟ่ Bangkok Tea House เป็นคาเฟ่ที่อยู่ท่ามกลางป่าชายเลนเลยนะฮะ ส่วนชั้นสองเนี่ยเราก็จะมีวิวของ rooftop นะครับ เราก็สามารถจิบเครื่องดื่มนะฮะ กินอาหารทานเล่นไปด้วย แล้วก็ดูวิวไปด้วย